ปคบ.นำตัวบอสพอฝากขังศาลอาญาทนายปฏิเสธทุกข้อหายันทุกคนไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
เมื่อวานผม ให้ปากคำยังไม่เสร็จ เพราะว่าทางเราเองประสงค์ที่จะ ให้ข้อมูล ทุกๆเรื่องเลย อยากรู้อะไรให้ข้อมูลหมดเลยครับ แล้วเราก็เพิ่มเติมข้อมูลด้วยเพื่อให้เห็นว่าบริษัท The iCon กับตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ทุกเรื่องทุกอย่างรายละเอียดปลีกย่อยรายละเอียดทุกอย่างเลยเนี่ย ให้การแบบหมดเปลือกเลยพร้อมเอกสารประกอบ รอเอกสารด้วยครับเรื่อง
เมื่อเวลา 9:10 น.วันที่ 18 ตุลาคม 2567 ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเวรอำนวยการที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้สั่งข้าวกะเพราหมูไข่ดาวมาให้บอสพอทานเป็นมื้อเช้าแต่ไม่รู้ว่าบอสพอได้ทานหรือเปล่าก่อนที่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.จะเบิกตัวบอสพอไปฝากขังศาลอาญาในช่วงเวลา 9 นาฬิกาทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เฝ้าห้องขังบอกว่าบอสพอได้นั่งทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบตลอดทั้งคืนทั้งนี้เมื่อเวลา 9:30 น.เจ้าหน้าที่ได้นำตัวบอสพอขึ้นรถตู้เพื่อนำตัวไปฝากขังด้วยสีหน้าอิดโรยและไม่ตอบคำถามใดๆต่อสื่อมวลชนด้านนายวิฑูรย์เก่งงานทนายความของบอสพอเผยว่าอยากจะพูดเรื่องการประกันตัวเมื่อวานผมยังไม่ได้ยื่นประกันตัวคุณพอคือรอดูคนอื่นก่อนเมื่อทราบว่ามีทนายความ3ท่านของแซมมินกันมายื่นประกันแต่ศาลพิจารณาว่าเป็นขบวนการมีการแบ่งงานกันทำถ้าปล่อยตัวไปอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานผมเลยหยุดเลยยืนยันประสงค์ให้ข้อมูลทุกเรื่องและยืนยันผู้ต้องหาทั้งหมดไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาด้านพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกล่าวถึงการฝากขังบอสพอเช้านี้ว่าคือผู้ต้องหาคนนี้มีประเด็นเยอะก็ต้องสอบสวนเยอะตอนนี้อยู่ที่อำนาจศาลแล้วขอให้ตำรวจทำงานเราจะทำงานให้ทางตำรวจคัดค้านการประกันส่วนเรื่องอื่นๆก็อยากจะพูดตอนนี้ขอให้ประชาชนมั่นใจการทำงานของสอบสวนกลาง
ผู้ต้องหาคนนี้นะครับ ก็มีประเด็นที่ให้สอบสวนปากคำเยอะนะครับ เมื่อคืนก็สอบเสร็จประมาณ2 ทุ่มกว่านะครับ พอสอบเสร็จเรียบร้อยก็เอามาควบคุมตัวไว้นะครับ ตอนเช้าวันนี้ก็เอาไปฝากขัง เนื่องจากเรา ก็หมดความจำเป็นที่จะสอบผู้ต้องหาในขณะนี้นะครับ แล้วก็ต้องอยู่ที่อำนาจศาลในการควบคุมตัวต่อนะครับสำหรับในประเด็นอื่นๆที่ท่านสงสัยกันนะครับ ที่อยากสอบถามอะไรนะครับ ต้องขออนุญาตว่าขอเวลาให้เจ้าที่ตำรวจทำงานนะครับ เราจะทำงานอย่างละเอียดรอบคอบที่สุดนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ ก็มีการประสานงานกันนะฮะ ก็การสอบสวนเนี่ยผมต้องเรียนว่าเราจะ ทำตามใจหรือจะรีบร้อนจนเกินไปนะครับ ตามที่ท่านต้องการอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะทุกอย่างอยู่ที่พยานหลักฐานนะครับ ซึ่งนโยบายของท่านผบ.ตร.นะครับ หรือผู้ช่วยผบ.ตร.ผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับ ก็ได้กำชับเรื่องนี้มาว่าให้ทำอย่างละเอียดรอบคอบนะครับ ให้ความเป็นธรรมนะครับคำว่าเป็นธรรมคือเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ ผู้เสียหายผู้ต้องหานะครับเขาอยากจะต่อสู้อะไรให้ความเป็นธรรมนะครับ ให้เต็มที่ครับ ก็มีการคัดค้านเหมือน ของเมื่อวานนี่นะครับ ทุกท่านนะครับ ทุกท่านคงเห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าสิ่งที่เราคัดค้านไปมีอะไรบ้างนะครับ นะฮะประเด็นอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่อยากพูดตอนนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับนะฮะมั่นใจนะครับในการทำงานของสอบสวนกลางนะครับ ในความเป็นมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน คำให้การผมต้องเรียนว่าการสอบสวนเนี่ยเราไม่ได้หวังพึ่งคำให้การของผู้ต้องหาอย่างเดียวนะครับ มีสิ่งต่างๆที่เราต้องใช้ในการประกอบนะครับ ทั้งคำให้การผู้เสียหายคำให้การพยานนะครับ พยานเอกสารพยานวัตถุนะฮะส่วนของผู้ต้องหาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาจะให้การยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการต่อสู้คดีนะครับ ทุกอย่างตอนนี้ที่เรามีก็อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับ ขออนุญาตไม่พูดถึง ยังมีอีกหลายอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ ตอนนี้ผู้เสียหายก็ยังทยอยเข้ามาร้องทุกข์นะครับเมื่อพูดถึงประเด็นผู้เสียหายก็อยากจะฝาก ประชาสัมพันธ์นะครับ ว่าผู้เสียหายเนี่ยครับสามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้ ทุกพื้นที่นะครับ ที่ใกล้เคียงที่ท่านอยู่นะครับเห็นเมื่อคืนท่านผบ.ตร.ก็ยังมีวิทยุสั่งการกำชับไปอีกนะครับ ให้ทุกพื้นที่นะครับ ตั้งศูนย์รับแจ้งความขึ้นมานะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะเพราะทุกวันนี้พี่น้องประชาชนจากทุกที่นะครับ มาที่กองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับ วันหนึ่งเฉลี่ย 300 ถึง 400 คนนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยจับพนักงานสอบสวน ร่วมสอบปากคำ100 ท่านนะครับ ซึ่งก็ไม่เพียงพอนะครับ กว่าจะเสร็จแต่ละวันเนี่ยตีหนึ่งตีสองนะครับ เพราะนั้นพี่น้องประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดบางทีกว่าจะเสร็จก็กลับไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเดือดร้อนนะครับ ก็นำเรียนพี่น้องว่าสามารถแจ้งความได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่นะครับแต่ถ้ามีปัญหานะครับ เรามีเบอร์ประชาสัมพันธ์มีอะไรอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีปัญหาในการรับแจ้งอะไรต่างๆ ให้โทรมาประสานเจ้าที่ของเรานะครับ จะมีคำแนะนำให้นะครับ